คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้มาชมสูตรสวยๆสูตรหนึ่งครับ เป็นสูตรเก่าแล้วใหม่ครับ ที่เข้ามางวดที่ผ่านมา ตำแหน่ง2ตัวล่างเราประสบผลสำเร็จ 8 3 เพราะฉะนั้นสูตรที่สัมพันธ์กัน1สูตร ก็คือสูตร10ล่างครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ โดยเฉพาะสูตรเทียบชนเรา สวยงามมากครับ1 กรกฎาคมงวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 8 9 ครับเอา 8 3 8 ตำแหน่งตัวนี้ครับ เข้ามาในตำแหน่ง10ล่าง แต่เป็นสูตรเทียบชนกันครับ แต่ในคลิปนี้เราจะถอดทีละสูตรก่อนครับ เพราะว่าดูความสัมพันธ์กันก่อน เดี๋ยวตอนท้ายอีกสัก 2-3 วันผมถึงจะมาเทียบชนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกสูตรไหนครับ สูตรที่1หรือสูตรที่2ดี ปากกาสีฟ้าสูตรที่1ปากกาสีแดงคือสูตรที่2ถูกทั้ง2สูตรนะครับ นี่สีฟ้า8 9 2นะครับปากกาสีแดงนี่4 8 9 8 กับ 9 ชนกันนะครับ8ก็เข้าตำแหน่ง10ล่าง แต่เราจะถอดทีละสูตรก่อนครับ เอาสูตรสีน้ำเงินก่อนนะครับ เป็นสูตรแรก เราจะใช้ชื่อว่าปักหลัก10ล่างครับ จวดๆ2ดาวไปเลยครับ เอาละครับมาชมกันนะครับ มาฝากกันในคลิปนี้ สำหรับสูตรติดดาวสูตรที่ประสบผลสำเร็จผลลัพธ์ถูกต้องก็ขอ1แชร์ตามระเบียบนะครับ รู้สึกว่าจะขอ1แชร์บ่อยไหมครับ ถ้าบ่อยแสดงว่าดีนะครับ เพราะว่าเราทำสูตรเข้ามานะครับ สูตรไหนที่เข้าติดดาวเท่านั้นถึงจะขอ1แชร์ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดได้ยินอาจารย์บอกว่าขอ1แชร์แชร์1แชร์เร็วโอเคแสดงว่าสูตรนั้นทำสูตรเข้าบ่อยนะ เพราะฉะนั้นอยากได้ยินบ่อยๆไหมครับ <laughs> โอเคครับเรามาเข้าเรื่องดีกว่า สีน้ำเงินนะครับ892โอเคครับเรามาดูกันว่าคำนวณกันยังไง เราใช้แค่หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2นี่แหละครับไปบวก0 1 3คงที่8บวก0ได้8 8เดินหน้า1ได้9 9เดินหน้า3เป็น12ได้เลข2 8 9 2ออก8 3 8เข้าตำแหน่ง10ล่างถูกต้องครับสูตรที่1เดี๋ยวเราไปดูสถิติสูตรที่1กัน ค่อยคำนวณกันเนาะ เอาถ้าจะย้อนสถิติเราก็มาดูตรงนี้ นี่เราใช้แค่หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2 3ตัวหน้าครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่2นะหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2บวก0 1 3คงที่5บวก0ได้5 5เดินหน้า1ได้6 6เดินหน้า3ได้9 5 6 9นะ ออก9 4 9เข้าตำแหน่ง10ล่าง ต่อมาคำนวณได้5 6 9ออก9 8 9ก็เข้า10ล่าง0 3 7ออก7 7นี่เข้า2ตัวล่าง2 3 6ออก2 2ก็เข้า2ตัวล่าง2 3 6เหมือนเดิมครับออก2 4 2เข้าตำแหน่ง10ล่าง วันนี้ครับ236ออก64 6เข้า10ล่างแล้วก็มา892ออก83 8เข้าตำแหน่ง10ล่าง หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2บวก0 1 3คงที่ ตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็คำนวณได้เลยครับ0บวก0ได้0 0เดินหน้า1ได้1 1เดินหน้า3ได้4เพราะฉะนั้นสูตรปักหลัก10ล่างไปก่อนนะครับสูตรแรกสูตรที่1เราได้เลข0เลข1เลข4โอเคครับฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลองดูสูตรที่2นะครับเก็บไว้เป็นความลับก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเฉลยกันพรุ่งนี้สูตรที่2จะเป็นยังไงแล้วก็เทียบชนกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้1กำลังใจ1 Subscribe ไลค์แชร์ครับเฮงๆๆนะครับสวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย